ค่ะ มาถึงหลวงพระบางแล้วนะคะ มาถึงโรงแรมแล้วนี่ อันนี้ This way this way <laughs> มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เนี่ยขอถ่ายรูปโรงแรมเอ้ยขอ ถ่ายวิดีโอ
You sit there, there with the water behind.
เกี่ยว
I take your photograph.
เนี่ยเนี่ย เอา later now I take video first อ่า ถึงโรงแรมแล้วนะคะ เป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่าโรงแรมโอ เคเลยนะคะ
I go down and look.
โอเค you can go down and look อ่าจะโชว์ห้องนะคะ ห้องกว้างมากค่ะนี่ ชอบเขาประดับด้วยไม้นะคะ เตียงเขาทำสวยมากเลยค่ะ นะคะ แล้วก็มีหน้าต่าง เปิดประตูค่ะ เปิดประตูเห็นนะแม่น้ำโขงนะคะ ที่มองออกไปข้างนอกคือแม่น้ำโขงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ มีที่ให้เราแช่ตัวด้วยนะคะ นี่มีอ่างให้เราแช่ตัวด้วยนะคะ นี่ล้างมือ แต่ว่าเสียอย่างเดียวไม่มีสระว่ายน้ำก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าเขามีอ่างให้แช่ตัวแล้วเวลาร้อนนะคะนี่เขาแต่งได้สวยค่ะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ กว้างขวาง เป็นห้องที่กว้าง ก็มีทีวีอยู่มุมนี้นะคะ กาแฟ แล้วก็มีโต๊ะนั่งเล่นด้วยนะคะ นี่คือมุมของเตียงนะคะนี่โอเคนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างนอกค่ะ มีบาลคอนี่ด้วยนะคะ นี่คือบาลคอนี่ออกมา มีที่นั่งให้ดื่มกาแฟข้างนอกด้วยค่ะ นี่ และมองไปข้างนอกก็เป็นแม่น้ำโขงนะคะ เนี่ยคือแม่น้ำโขงนะคะ เป็นแม่น้ำโขง วิวสวยค่ะ มองเห็นฝั่งนั้นฝั่งอะไรไม่รู้ฝั่งไทยหรือเปล่านะไม่แน่ใจ ไม่น่าจะใช่ อืมนี่ค่ะ นี่นี่เลยค่ะ มีรถโดยสารรถอะไรจอดรอนะคะโอเคนะคะชมแบบคร่าวๆนะคะ ชมห้องแบบคร่าวๆก่อนนะคะนี่ชอบเตียงค่ะ ชอบบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะต้องจำไปไว้สำหรับไปแต่งห้องนอนละโอเคนะคะ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนจ้า